ครับผมมาต่อกันที่ EP ที่ 4 นะครับก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับการสอนออนไลน์นะครับของม 6/2 และ 6/3 นะครับ โจทย์บอกว่า จงหาจำนวนนะครับจำนวนนะเนี่ยนี่คือคำถามของเขานะครับเรียนเนี่ยจงหาจำนวนนะครับ อนุภาคแอลฟานะครับเขาให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มานะครับแอลฟาคือ He42 ใช่ไหมครับเนี่ย และอนุภาคบีตาครับอิเล็กตรอน0เลขมวล0เลขอะตอม-1ใช่ไหมครับ จาก อนุกรรมการสลายตัวของนิวเคลียสต่อไปนี้นะครับเนี่ยนะครับจาก ภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยตัวเลขนะครับเลขมวลจาก232นะครับกลายเป็น208นะครับ จากเลขอะตอมจาก90มา82นะครับ เราก็เริ่มทำกันเลยดีกว่า จากอะไรครับ ซ้ายนะครับเท่ากับขวานะครับ อาจจะ ไม่สวยนะเพราะว่าใช้เมาส์ลากนะครับ เราจะหาจำนวนอะไรก่อนดีกว่านี่ดูนะครับเนี่ย เนื่องจากว่านี่เป็น0นะครับเป็น-1 0เนี่ยมันไม่มีความหมายไงมันก็จะหายากหน่อย เราก็ต้องหาอัลฟาก่อนครับเพราะว่าอัลฟาเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ อัลฟา1ครั้งก็คือ42ใช่ไหมครับ เราจะหานะครับจาก210โอ้ยเนาะ232นะครับ90นะครับ เท่ากับนะครับเท่ากับกลายเป็น208นะครับชึบ กับ82นะครับนักเรียน เราก็เนื่องจากว่าเราต้องหาข้างบนก่อนนะครับข้างบนก่อนง่ายมากข้อนี้ดูนะครับจาก232นะครับ สลายไปเป็น208แสดงว่า208บวกอะไรได้232ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก24นั่นเองนะครับ24นะครับ24โอเคนะนี่นะครับจาก232นะครับ ซ้ายนะครับ232ขวา208นะครับ208บวกอะไรได้232ก็คือ24นั่นเองนะครับ24เนี่ยคืออัลฟากี่ครั้งครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอัลฟา1ครั้งเนี่ยนะครับอัลฟา1ครั้งคือ4ใช่ไหมครับเลขมวลน่ะ4ใช่ไหมครับอันนี้24แสดงว่ากี่ครั้งครับตอบเลยครับ6ครั้งนั่นเอง อัลฟา6ครั้งนะครับแสดงว่าข้อนี้เนี่ยเราได้คำตอบแล้วครับจงหาจำนวนใช่ไหมครับแสดงว่าอัลฟาเนี่ยได้6นะครับชึบ นี่นะครับ6ครั้งนะ6ครั้งนะครับแสดงว่า 6 ครั้งก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน 12 นั่นเองนะครับ เพราะว่าเลขอะตอมเนี่ย เลขอะตอม 2 ใช่ไหมครับ 6 ครั้งก็ต้องเป็น 12 นะครับ แล้วก็ยังไม่จบนะครับเรียนทีนี้ข้างบนสมบูรณ์แล้วนะครับ 82บวก12 เป็นเท่าไหร่ครับ 82บวก12 ได้ทั้งหมด เท่าไหร่ครับเนี่ย 94 ครับนักเรียน 94 ครับนักเรียน 94 เห็นไหม 94 นะครับ แสดงว่ามันเท่ากันไหมครับเนี่ยข้างล่าง ตอนนี้ข้างบนเท่ากันแล้วนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับเรียน 90 กับ 94 มันไม่เท่ากัน แสดงว่ามันเกินมากี่ตัวครับ มันเกินมา 4 นะครับนักเรียน เกินมา 4 นะครับนักเรียน นี่ไง เห็นไหมครับ อนุภาคบีตานะครับนักเรียน บีตาคือ0ลบ1นะครับ แสดงว่าลบ1ลบ1 4 ครั้งเป็นลบ4ใช่ไหมครับ นี่นะครับลบ4นะครับ 94ลบ4กลายเป็น 90 แสดงว่าเราได้อนุภาคบีตานะครับ เท่ากับ4 ครั้งว่า 4 ตัวนั่นเองนะครับ นี่ง่ายมากตามคอนเซปต์ซ้ายเท่ากับขวานะครับนักเรียนต้องเป๊ะนะ ข้อนี้ อาจจะยากหน่อยแต่ครูคิดว่าน่าจะเข้าใจนะน่าจะทำได้เลยคือซ้ายเท่ากับขวานะครับเขาถามหาแค่จำนวนอัลฟากับบีตาเท่านั้น ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ ย้อนหรือว่า replay ดูได้นะครับ นะเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะ ดูนะครับ อันเนี้ยเนื่องจากว่าเราใช้อัลฟานะครับ เราใช้อัลฟา6ตัวใช่ไหมครับอัลฟาคืออะไรครับเนี่ย HeC 2ใช่ไหมครับ HeC 2 4คูณ6เป็น24เห็นไหมครับอันนี้ตรงแล้วนะครับ2คูณ6ต้องเป็น12ใช่ไหมครับเนี่ย82บวก12เป็น94ครับ94ซึ่ง94กับ90เนี่ยมันไม่เท่ากันนักเรียนเพราะว่ามันต้องเป็นไปตามสมการ มันก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือบีตานั่นเองนะครับ บีตา94ใช่ไหมครับมันต้อง94ลบ4นั่นเองก็กลายเป็น90เพราะว่าบีตาเลขอะตอมเป็นลบ1เนี่ยครับลบ1 4ครั้งก็กลายเป็นลบ4ใช่ไหมครับ ส่วนข้างบนน่ะเลขมันเป็น0เนี่ย0 0เท่าไหร่ก็เท่าเดิมไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายนะครับ เนาะโอเคนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ EP สุดท้ายแล้วยังไงก็ เลคเชอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีโจทย์ให้ทำนะครับ จะโจทย์เนี่ยจะนำไปโพสต์ที่เพจนะครับเพจห้องเรียนครูภูมินั่นแหละครับยังไงก็นักเรียนก็เข้าไปทำด้วยและส่งแล้วก็ทำแล้วก็อัพ ถ่ายรูป เอาหน้าแบบฝึกหัดนะครับเอาหน้าที่เป็นแบบฝึกหัดเนี่ย อัพลงในเพจนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมเช็คชื่อด้วยนะครับเรียนเช็คชื่อพิมพ์ แสดงความคิดเห็นเป็นชื่อนะครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรเลขที่เท่าไหร่ห้องไหนนะครับอะไรเงี้ย เช็คชื่อด้วยนะครับ และสำคัญที่สุดคือการกดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเรียนกดติดตามเลยนะครับ เนาะ จะดีใจมากๆเลยนะครับไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ยังไงก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับออกไปไหนก็ใส่แมสแล้วก็ ขยันล้างมือบ่อยๆนะครับก็จะทำให้เราปลอดจากโรคโควิด -19 นะครับไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ